สวัสดีจ้า วันนี้มากินข้าวอีกแล้วนะ วันนี้แกงเห็ดนะคะทุกคน แกงเห็ดรวม นี่เลยแกงเห็ดรวม เห็ดรวมนะคะ กินคนเดียวอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ กินแกงเห็ดรวมนะคะ เห็ดรวมแล้วก็มีปลานะคะ ปลาปิ้งค่ะ เขาเรียกว่าปลาไทยนะคะ นี่นะคะ ตัวเดียวได้หนึ่งจานเลย ตัวใหญ่มาก ยายก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ แบ่งเป็นครึ่งนึงนะคะ หัวมันอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน นี่ทั้งหมดนี่ตัวเดียวนะคะทุกคน ใหญ่มากๆ เลย แล้วมันถูกด้วย เมื่อเช้านี้ยายก็เลยเอามาปิ้งค่ะ สวัสดี ก่อนกินข้าวหิวน้ำอีกแล้วทุกคน <laughs> หิวน้ำ ขอกินน้ำก่อนเนาะ ดีนะที่เนี่ย ได้กินน้ำฟรีนะคะ เราซื้อแค่ขวดเนี่ย เราก็ไปเติมในห้างนะ เติมฟรีค่ะ น้ำสะอาดแล้วน้ำอร่อยอร่อยนะคะทุกคน กินน้ำฟรีค่ะ ดีที่กินน้ำฟรีไม่ต้องเสียตังค์ ตรงว่ากินน้ำฟรีนี่แหละค่อยชั่วหน่อย ไม่งั้นเสียค่าน้ำแต่ละเดือนแพงนะคะ กินน้ำฟรีอร่อย <laughs> น้ำฟรีอร่อย หิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็จะบ่าย 2 แล้วค่ะทุกคน กว่าจะเสร็จ กว่าจะได้กินข้าว อุ้ย บ่าย 2 กินข้าวเช้านะคะ แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยกินผลไม้ไปแล้ว วันนี้กินข้าวนะคะ กินแกงเห็ด เห็ดสีซีดหมดแล้วกว่าจะได้กิน กับปลาปิ้งค่ะ ปลาปิ้งนะคะ กินเลย กินเลยค่ะ รออะไร ปั้นไปเลย กินข้าวเหนียวนะคะ ลูกอีสาน ไม่ใช่อีสานนะ ลูกเหนือ คนเหนือก็กินข้าวเหนียว ลูกข้าวเหนียว นานๆ ได้กินเห็ด ยายก็ใส่มะขามนะคะ แกงเห็ดใส่มะขามนิดนึง ใส่มะขามเปียกชื่นใจ ใส่ใบแมงลักหอมหอม หอมใบแมงลัก ทำกินเอง ทำเองอร่อยเอง ใส่แมงลักด้วย หอมแบบผักแมงลักหรือใบอีตู่นะคะ แซ่บแซ่บ ไม่ได้กินอาหารในภัตตาคารหรูหรา กินอาหารแบบบ้านเราเลย เนื้อปลา น่ากิน เดี๋ยวให้ดูเนื้อหน่อย ปลานี่นะ เขาขายมันแพงนะคะ แต่วันนี้ไปซื้อลดราคา ปกติถ้าปลาสดจะแพงมากเลย ปลาที่เหมือนคล้ายๆ เขาโชว์ไว้ในตู้อะ เกล็ดสีแดงอะ ได้ซดแกงร้อนๆ แกงแบบว่าอาหารบ้านเราเนาะ เป็นอะไรที่มีความสุขนะทุกคน กินอาหารบ้านเรา กรุบกรับอร่อย อ๋อ เสียงข้าวดีดแล้ว <laughs> เสียงข้าวดัง หุงเอาข้าวเหนียวใส่หม้อไว้ มันก็ถึงกำหนดมันก็จะตัด มันก็จะร้องเนาะ ชื่นใจทุกคน นั่งซดแกงเห็ดกินเล่น ยายใส่มะขามเปียก ถ้าบ้านเราก็จะมีส้มพอเหมาะหรือส้มอะไรที่เขาใส่ แกงเหมือนบ้านเรา โขลกพริกพอหยาบๆ นะคะ ใส่มะขามเปียก ใส่เกลือ ใส่หอม ยายไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ทำเหมือนแกงเปิดหน่อไม้ประมาณนั้น อร่อย ตัดปลาร้านิดนึง กินใบแมงลักไปด้วย ชื่นใจ อร่อยหัว <laughs> กินคนเดียวแซ่บคนเดียวทุกคน กินเห็ดอะดีที่สุดละ กลิ่นหอมใบแมงลัก หนังปลา ลอกหนังปลาออก <laughs> เนื้อปลา อร่อย กินปลาเยอะเขาว่าดี กินปลาเยอะสมองดีว่างั้น <laughs> อายุยืน สีสันน่าทานเนื้อปลา หนังนี่ก็กรอบนะคะ บางคนเขาก็กินหนังนะคะเนี่ย แต่ยายหิวน้ำ ว้าว อร่อย ซดแกงเห็ด กินราดหน้าราดตา อ่ะ อร่อย เดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวยายกินต่อยังไม่อิ่มนะคะ ขอแซ่บๆ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปของยายจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากๆ สำหรับแกงเห็ดในวันนี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย